มุมไหนๆ ถ้าเราคิดว่าการที่เราออกมาสร้างตัวตน การที่เราออกมาทำออนไลน์นะคะ เราต้องให้ออนไลน์ทุกๆพื้นที่เป็นมุมการทำงานของเรา วันนี้นะคะ ถ้าปรารถนาประสบความสำเร็จ ปรารถนาเปลี่ยนชีวิตนะ ต้องเอาสิ่งหนึ่งออกมาสร้าง นั่นก็คือจิตวิญญาณของเราที่เป็นตัวรู้ในวันนี้ปรารถนาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ โลกใบนี้เราก็สามารถเสกจากพลังของเราได้ คือความกล้า กล้าที่จะเปลี่ยน กล้าที่จะคิด กล้าที่จะลงมือทำ กล้าที่จะออกมาพูดให้ความรู้คน และนะคะที่สำคัญอย่าดูถูกตัวเอง เรายังไม่เก่ง เราก็สามารถฝึกที่จะกลายเป็นคนเก่งได้ทุกๆวันนะคะ โชคดีค่ะ